ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแนะนำตัวเองก่อนได้ไหมครับอ่าทั้งคู่เลยครับ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ดิฉันนะคะ พันตำรวจโทหญิงอารีนาธนประสิทธิ์พัฒนาค่ะ
เอาพัน
เป็นนิสิตนะคะ สาขาบริหารทางการพยาบาลค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ กำลังจะขึ้นชั้นปีที่สองนะคะ
เป็นผู้พันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเกรงเลยครับเมื่อกี้อะผมแบบ
อ๋อ ไม่ต้องเกรงค่ะ
<laughs> นึกว่าเป็นน้องผมตอนนี้ผมเกรงเลยนะครับ
ค่ะ คุยได้ปกติค่ะ
โอเค ได้ครับอ่าเรา
หนูชื่อนางสาวมนศิชาแซ่เซียวนะคะ เป็นนิสิตสาขาการบริหารทางการพยาบาลค่ะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นชั้นปีที่สองค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
อ๋อเป็นพยาบาลคุณพยาบาลพยาบาลก็คือเป็นมีเฉพาะทางไหมพยาบาลมีมี
มีค่ะ
มีเฉพาะทาง
อ่ะ
เฉพาะทาง
อ่าอย่างของหนูอยู่ ไอ ซี ยู เด็กค่ะ สนใจในเรื่องนวัตกรรมค่ะ
อ๋อ
แบบเอาไปพัฒนาให้กับโรงพยาบาลค่ะ ก็เลยชื่นชอบ เอ ไอ มาก
อ๋ออะไรคือแรงบันดาลใจให้เราที่เป็นสาขาเนาะอย่างนี้คนนี้เป็นผู้พันเป็นเป็นตำรวจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับนี่เป็นนางพยาบาลซึ่งมันมันเป็นอย่างนี้ไหมแบบทุกคนสนใจเรื่องเทคโนโลยีไหมหรือว่าคือความรู้สึกส่วนตัวก็คือทุกคนยุ่งมาก
อืม
ยุ่งจนจนไม่รู้ว่ากลับบ้านไปก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยหรือเปล่าคือหรือหรือเป็นยังไงหรือเขาตื่นตัวกันอะไรเงี้ยแนะนำ
จริงๆ หนูว่าตอนเนี้ยค่ะ หนูอะชื่นชอบ เอ ไอ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการที่มี เอ ไอ เข้ามามันทำให้งานการพยาบาลอะมันราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนถ้าเรายิ่งหาระบบที่ไปพัฒนาอะไรใหม่ๆให้กับการพยาบาลได้มันก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นค่ะ ทีเนี้ยในส่วนตัวหนูชอบแบบการเขียนโค้ดหรือการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วค่ะอย่างเช่นแบบว่าหนูเขียนเคยเรียนเอ่อภาษา
เขียนโค้ดด้วยเหรอ
C อะค่ะ
พยาบาลเรียนภาษาซี
ไม่อันนี้
สมัยไหน
อันนี้น้องเรียนต่างหากเหรอ
แล้วก็แบบว่า เรียนเรียนต่างหากค่ะแต่ว่าอันเนี้ยแล้วหนูก็ชื่นชอบแบบพวก
โห
Excel อะค่ะแบบ Google Sheet ที่หนูทำ
พวกผูกสูตรอะไรได้หมด
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันได้เอาไปใช้กับงานพยาบาลเหรอ
คือจริงๆมันมันมันใช้ค่ะอย่างเช่นในการจัดเก็บข้อมูลเนี้ยค่ะอย่างเช่นแบบบางอันที่เรายังเป็น
หรือ
paper paper อยู่อะค่ะเราก็สามารถเอาให้มันเป็นเข้าคอมได้ค่ะเหมือนเราก็เริ่มทำจาก Google เอ่อ Excel ก่อนค่ะแล้วก็ค่อยมาพัฒนามาเป็น Google Sheet ค่ะแล้วก็เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยหนูจะพยายามจัดเอ่อจัดเก็บข้อมูลผ่านแอป Sheet ค่ะซึ่งมันจะ
อ๋อ App Script
ทำให้ไม่ผิด พี ดี พี เอ ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ก็กำลังศึกษาเรื่องแอป Sheet อยู่ค่ะ
ได้อ่ะแล้วผู้พันล่ะครับ
อืมคือในเรื่องของเทคโนโลยีอะค่ะต้องยอมรับว่าตอนนี้มันไม่มีใครไม่รู้จักเทคโนโลยีนะคะแล้วก็มีส่วนเข้ามาช่วยในงานได้มากนะคะโดยเฉพาะพอได้มาเรียนมันเหมือน เปิดโลกทัศน์นะคะ แล้วก็อย่างวันเนี้ยได้ความรู้นะคะที่คิดว่าน่าจะทำไปต่อยอดได้ ในการทำงานน่ะค่ะ ทุกวันเนี้ยหลาย ๆ ที่ก็ยังใช้เป็น paper อย่างที่น้องบอกนะคะ การที่เราเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ หนึ่ง ช่วยลดภาระงาน พยาบาลมีเวลาไปดูแลคนไข้ได้มากยิ่งขึ้น สอง พยาบาลไม่ต้องมานั่ง toxic กับเอกสารต่าง ๆ มากมายอะค่ะ มันก็จะทำให้เขาเกิดการคงอยู่ในงาน
อืม
แล้วก็ทำให้เราอะไม่สูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ออกไปจากนอกระบบมาก ๆ เพราะว่าในการที่มาเรียนเนี่ยพอได้อ่านวิจัยเยอะ ๆ อะค่ะ เราก็จะพบว่าอัตราการลาออกเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทุก ๆ ปี ผู้ป่วยก็มีมากขึ้นทุก ๆ ปีนะคะ แล้วก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อย่างเงี้ย ดังนั้นพยาบาลน่ะค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็ต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพในการดูแลชีวิตที่ดีมากขึ้น เพราะว่าพยาบาลมีเวลาไปดูแลกับผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ
โอ้โฮ รู้สึก รู้สึกดีใจที่แบบว่าทุกคนเห็นความสำคัญ แล้วก็อยากจะไม่ใช่อะไร เห็นความสำคัญเพื่อที่จะได้ช่วยคนได้มากขึ้นเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราเรียนอะไรกัน อ่า เล่าเล่าท่าน
วันนี้เราเรียนการสร้าง LINE โอ เอ นะคะ โดยใช้ เอ ไอ นะคะเข้ามาช่วย ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเราไม่เคยเรียนมาก่อนค่ะ เราจะรู้สึกว่าว่าการเรียนแบบเนี้ยเราอาจจะต้องไปลงเรียนคอร์สเลยไหม เรียนใหญ่ ๆ เลยไหม แต่วันนี้เราเรียนกันกี่ชั่วโมงเองคะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณ สามชั่วโมงที่ได้ฝึกทำนะคะ
สามชั่ว สามชั่วโมง
แล้วมันก็ทำได้จริง ๆ ทำได้จนแทบจะแบบเอาไปใช้ได้เลยอะค่ะ ดังนั้นคือมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ถ้าคนที่มีความชอบแล้วก็เปิดใจอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
เห็นว่ามีแนวทางจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงาน แล้วก็อาจจะนำไปสู่ธุรกิจด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนเนี้ยหนู plan ทำในเรื่องของ thesis วิทยานิพนธ์นะคะ ที่เกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชันในด้านที่ เอ่อ การดูแลผู้ป่วยไตเทียมค่ะ ด้วยความที่ตัวเองอะเป็นพยาบาลไตเทียม
ผู้ป่วยเอ่อไตเทียม
ใช่ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะทำอะค่ะ ก็คือเป็นการจัดคิวผู้ป่วยฟอกเลือด โดยใช้ เอ ไอ มา generate matching กับพยาบาลค่ะ
อ๋อ
ในการ assign case ให้ matching กัน แล้วก็ เอ่อ ในตัวผู้ป่วยเนี่ยก็จะแบ่ง level ความ urgent นะคะ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับการ prioritize
ใช่ค่ะ
คนนี้ต้องก่อน คนนี้ต้อง เอ่อ รอได้ เหมือนสมัยโควิดอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวอยู่รอก่อน ถ้าเกิดว่าสีแดงก็ต้องเอารถพยาบาลมา
ใช่ ใช่
อา
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็อาจจะมีการแบ่งในการที่ เอ่อ มีรายละเอียดลงไปในเชิงลึกอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าเราแบ่งแบบไหนนะคะ
โอเค
แล้วก็สุดท้ายสามารถดูสถิติได้ เพื่อจะได้มาคำนวณภาระงานต่อไปค่ะ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ได้สูงสุด
อืม
อันนี้เป็นเฟส เฟสแรกค่ะที่คิดจะทำ แล้วก็จะขยายต่อไปอีกเยอะค่ะ ถ้าทำสำเร็จ
โอ้โฮ
หลังเรียนจบค่ะ ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โฮ ครับ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมแบบถึงแบบรู้สึกว่า คือคนที่อยู่ใน เอ่อ หน้างานจะ จะเห็นความ urgent จะเห็นปัญหา
จะเจอปัญหา ค่ะ
แล้วก็พอวันนี้ได้มาเจอ AI agent
ใช่
วันนี้เราเรียนเรื่อง AI agent นะก็คือเราก็เขียน
ใช่ค่ะ
prompt ว่า เอ่อ เหมือนกับเราคุยกับ ChatGPT เนาะ แต่เรา เราสร้าง agent เขียน prompt ว่า เอ่อ ถ้าลูกค้าหรือถ้าคนไข้มาอย่างงี้ จะให้พูดอย่างงี้ ถ้ามาอย่างงี้จะให้พูดอย่างนั้น แล้วก็อาจจะซักประวัติ one two three ถูกไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับแล้วน้องล่ะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็ขอบคุณคุณวินมากเลยนะคะ
ครับ <chuckles> ยินดีครับ
ที่แบบว่า ให้หนูอะได้เรียนรู้เรื่อง LINE OA ค่ะ ซึ่งหนูอะสนใจมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เรียนแบบอย่างนี้เลย แล้วก็ร่วมกับการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ตอนที่คุณวินสอนเสร็จปุ๊บ หนูก็เลยนึกขึ้นมาได้เลยว่า ควรเอา Adapt ไปใช้ในงานพยาบาลยังไง อย่างเช่น การเขียนข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลนะคะ คือตอนนี้เหมือนในโรงพยาบาลเดียวกันน่ะ แต่ข้อวินิจฉัยการพยาบาลไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราทำเป็น LINE OA อย่างเช่น ให้เขาได้สอบถาม อย่างเช่นโรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคทางเดินหายใจ หรือทางเดินอาหาร ถ้าเราคลิกเข้าไปปุ๊บ เราจะสามารถเด้งขึ้นมาเป็นเลย เป็นข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลว่าคนไข้คนนี้เหมาะกับข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลอะไรบ้าง ซึ่งมันทำให้เราเห็นภาพแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งโรงพยาบาลค่ะ
อืม เมื่อกี้อะผมเห็นว่าเราเลิกคลาสไปสักพักหนึ่งแล้ว ผมไปสัมภาษณ์ เอ่อ ท่านอาจารย์วัน
ค่ะ
กลับมาก็ยังเห็นน้องยังคุยกับทีมงานผม
กำลังสนุกเลยค่ะแบบว่าใช่แบบ
กำลังสนุก เรียกทีมงานผมมาคุยหน่อย มา ทีมงานผม
ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะที่ดูแลเป็นอย่างดีเลย
ครับอ่านี่น้องๆเป็นนักศึกษาฝึกงานนะ
อ๋อ
โอ้จริงเหรอคะ
อ่าเป็นนักศึกษาฝึกงาน อ่ามีอะไรน้องเขาช่วยอะไรเมื่อกี้
ค่ะ เมื่อกี้น้องค่ะช่วยเอ่อการแบบการเขียน prompt ค่ะเมื่อกี้ติดปัญหาตรง prompt นิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเรากดแล้วแต่ว่ามันไม่เด้งไปซึ่งตอนนี้น้องก็พยายามช่วยเอ่อดูตรง prompt ให้ว่าอาจจะเขียนถูกหรือเขียนผิดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วน้องก็
อ่า
อธิบายได้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะทำให้เห็นภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะแบบสร้าง prompt สร้างที่ตัว BOTNOI ได้เลยโดยแบบอาจจะไม่ต้องไปสร้างรูปที่ LINE OA ก็ได้อะไรเงี้ยมันทำให้เอ่อมันก็มีมุมมองที่แตกต่างมาก
อ๋อ วันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะ จริงๆแล้ว
จริงเหรอคะสนุก
อืม
จริงๆแล้วมัน
มากเลยค่ะ
ทำได้อีกเยอะใช่ไหมคะ
มันมันทำได้อีกเยอะมากเลย การเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เอ็น เอท เอ็น เราก็ยังไม่ได้สอน อะไรพวก
อืม
อืม
เนี้ย อ่า ก็ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมจัดคลาสที่มันยาวขึ้นเดี๋ยวจะเรียนเชิญเนาะ
ได้เลยค่ะหนูไปกดเข้ากลุ่มคุณวิน
ได้ค่ะ
อ๋อครับครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยากติดตามคุณวินเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ ถามน้องนิดนึง อ่ะ น้องทั้งสองคน น้องอีฟ น้องอาร์ต นะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างที่เราได้ เอ่อ ฝึกงานที่ BOTNOI เนาะ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสที่ ที่พี่วินชวนมา แล้วก็มาสอน เคยมา มาสอนอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเราทั้งคู่เลยค่ะ
อ่าฮะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้มาบรรยายจริงๆด้วย แล้วก็
อืม
ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แบบทุกคนทำตาม แล้วทุกคนก็แบบดูตื่นเต้นไปกับตัวแพลตฟอร์มของเราอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็คือสอบถามเลยใช่
เออ
แล้วเขาก็เนี่ยอย่างที่พี่คนเนี้ยค่ะ
<chuckles>
เขาดูแบบตื่นเต้นแล้วก็อยากใช้แพลตฟอร์มของเราให้เป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
อ่า ถามน้องอาร์ต น้องอาร์ต เป็นยังไง เอ่อ ได้มาสอนพี่ๆเขาวันนี้
ผมก็ดีใจมากเลยครับที่ได้โอกาสมาสอนพี่ๆที่คณะพยาบาล มมหาวิทยาลัยจุฬานะครับเอ่อผมประทับใจที่พี่ๆทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็ดู enjoy กับอีเวนต์นี้มากๆเลยครับ
อืม
แล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เอ่อร่วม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 ด้วยช่วยกันสร้างตัว agent เรานะครับ แล้วก็ผมก็ขอบคุณพี่วินที่ให้โอกาสผมมา
อ๋อครับ ยินดีครับ
ในฐานะที่ฝึกงานได้มาได้ทำได้มาเจองานจริงๆ
ครับ
เอ่อได้อาจจะได้เราอาจจะได้เจอลูกค้าจริง ๆ แล้วแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเอ่อ product ของเราหรือ service ของเราเนี่ยสามารถมีประโยชน์อะไรต่อลูกค้าเราได้ครับ
จริงๆต้อง BOTNOI มีนักศึกษาฝึกงานเป็นร้อยนะครับ ก็เยอะมาก แต่ว่าน้องสองคนเนี่ยก็คือ เรียกว่าอะไรเป็นตัวตึงอ่ะ อ่า เป็นคนที่แบบว่าทำให้แบบผมรู้จัก แล้วก็ผมเห็นอัธยาศัย ผมเห็นความมุ่งมั่นเขานะครับ ก็เลยชวนมาวันนี้นะครับ อยากให้น้องฝากถึง เอ่อ นักศึกษา เอ่อ ทั้งหมด วันนี้ เอ ไอ มันเข้ามา แล้วผมเชื่อว่าน้องสองคนก็จะพอมาอยู่ที่ BOTNOI ก็จะเออเห็นถึงความสำคัญของมัน ก็เลยอยากให้น้องเนี่ยช่วยฝากเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษา เอ่อ ท่านอื่นๆด้วยได้ไหมครับ สั้นๆ
สำหรับคนที่หลาย ๆ คนที่พี่วินอาจจะเคยพูดแล้วนะครับว่า เอ ไอ เขาอาจ เอ ไอ อาจจะมาทดแทนละเอ่องานหลาย ๆ อย่าง หรือว่าเราอาจจะกลัวว่า เอ ไอ จะมาทดแทนเรานะครับ จริง ๆอ่ะไม่ต้องกลัวเลยเราแค่เราแค่ต้องอาศัยว่าเราเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ แล้วเราเลือกใช้ให้ เอ ไอ เนี่ยมาทำงานเสริมประสิทธิภาพให้เรามากขึ้นเนี่ยครับเราก็จะมี productivity ที่มากขึ้นแล้วครับ
อ่ะน้องอีฟนิดนึงนิดนึงฝากถึงเพื่อนๆ
อย่างที่อาร์ตบอกเลยค่ะว่าอย่าหยุดพัฒนาตัวเองอย่าให้ตัว เอ ไอ เนี่ยมาคิดว่าเอ้ยเราไปต่อไม่ได้แน่เลยแบบเราต้องตกงานแน่เลยจริงๆตัวเนี้ย เอ ไอ มาช่วยให้เราสร้างประสิทธิภาพของเรามากขึ้นผลักดันให้เราเก่งขึ้นค่ะอยากให้ใช้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยไม่ใช่มากดให้เราลดลงไปอะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ขออีกนิดนึงว่าอันนี้ในมุมของนักศึกษาที่กำลังเรียนรู้ นี่นี่ก็นักศึกษาจริงๆเนาะ แต่เป็น่นักศึกษาที่มีประสบการณ์ทำงานแล้ว
ใช ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ฝากถึงเพื่อน เอ่อ หรือเรียกว่าคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานละกันครับ
ถึงบางคนจะคิดว่าแบบพยาบาลนะคะอาจจะไม่จำเป็นแบบ เอ ไอ ไม่สามารถมาแทนได้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถควบคุม เอ ไอ ได้ค่ะให้เราทำงานสบายยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ เอ ไอ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะมันเรียนรู้ได้ง่ายมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ อ่าเชิญครับ